แต่ถ้าสำหรับใครงบน้อยไม่มีสตางค์เยอะอยากจะผ่อนอยู่ต่างจังหวัดเนาะมาดูที่ก่อนแล้วก็ผ่อนได้ด้วยเปิดจองผ่อนด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เนาะแล้วก็
ถูกต้องครับ
ถ้าสนใจจริงๆยังไม่มีเวลาดูโทรมาจองก่อนได้ที่ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท
ใช่ครับผมในการจองครั้ง
เนาะ
เฉพาะปีนี้นะครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้พบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะพบกับน้องเอ๋นะคะพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินขายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
เอ่อผมชื่อช่างหนุ่ยนะครับ
ช่างหนุ่ยนะคะเป็นเจ้าของโครงการที่ดินนี้
ครับผม ใช่ครับผม
ที่ดินที่พามาดูตรงนี้อยู่ที่ไหนคะ
เอ่อตรงนี้เป็นสำนักกระท้อนนะครับเอ่ออำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับ
ค่ะ
ครับผม
ที่ดินแล้ว location อยู่ตรงไหนได้บ้างคะเนี่ย
เอ่อ location นะครับก็คือตรงนี้อยู่ใกล้กับเอ่อสนามบินอู่ตะเภานะครับเอ่อโรงพยาบาลสิริกิติ์นะครับ แล้วก็ ถ้าไปทางบ้านฉางก็จะเป็นเอ่อ โรบินสันไลฟ์สไตล์นะครับผมอ่าฮะ
คือตรงนี้เป็นแหล่งชุมชนเลย
ใช่ครับ อยู่กึ่งกลางระหว่างชุมชนพอดี
แล้วที่ ค่ะที่สำคัญท่านผู้ชมทางเข้าเขาเนี่ยทางหน้าก็จะมีหมู่บ้านแล้วนะไม่ต้องห่วงว่า
อ่าฮะ ใช่ครับใช่
อนาคตเรามาปลูกบ้านหรือมาซื้อไว้จะโล่งไม่มีเพื่อนบ้านหรือเปล่า
ใช่ครับผม
และที่สำคัญเงียบสงบด้วย
เงียบครับผมที่นี่เงียบเงียบมากครับ
ค่ะ ที่ดินเนี่ยเริ่มต้นที่จะขายเนี่ยเริ่มต้นที่กี่ตารางวาคะ
เอ่อที่ดินนะครับจะอยู่ที่ห้าสิบตารางวานะครับผมตามผังนี้เลยนะครับ
ตามผังนี้เลยนะคะ
ใช่ครับผมอ่าฮะ
แล้วมีอะไรให้บ้างคะสำหรับที่ดินนี้
ที่ดินนี้นะครับก็คือเราจะมีถนนแปดเมตรนะครับให้เลยนะครับแล้วก็มีน้ำไฟ เป็นน้ำประปานะครับแล้วก็ไฟของหลวงเราสามารถเราจะเดินให้ทุกหลังครับผม
ก็คือซื้อที่ดินไม่ต้องห่วงเรื่องฟรีมีน้ำไหมมีไฟไหม
ใช่ครับ
น้ำประปาไฟหลวงดึงให้ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเลยใช่ไหมคะ
น้ำประปาครับผมใช่ครับ ถูกต้องครับผมไม่เสียครับ
ค่ะก็ที่ดินท่านผู้ชมมีตั้งแต่ห้าสิบตารางวาถ้าขายเป็นเงินสดเนี่ยตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เอ่อณตอนนี้นะครับอยู่ที่ห้าสิบตารางวานะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น ครับผมอ่าฮะใช่ครับ
เจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท แล้วจองล่ะคะวันนี้
วันนี้นะครับจองอยู่ที่นะครับ สองพันเก้าร้อย บาทครับผม
แล้วถ้าบอกหูราคาแบบอย่างเนี้ยหนูไม่มีบัดเจ็ตเลยอ่ะอยากจะผ่อนนะมีผ่อนหรือเปล่าคะ
ครับรายละเอียดเรื่องการผ่อนนะครับเราสามารถผ่อนได้ครับผมอ่าฮะเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันเพราะว่ามันจะมีเรื่องของความสามารถของลูกค้าว่าสามารถผ่อนได้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเรามาคุยรายละเอียดกันครับ
ค่ะ แล้วถ้าสมมติหนูทำงานเงินเดือนแล้วหนูชอบที่ตรงนี้มากเลยเพราะว่าแบบเห็นวิวเขานะคะ
ครับผม
ได้ดีมากๆแล้วก็วิวธรรมชาติมากๆได้โอโซนที่ดีอ่ะอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วหนูแบบทำงานเงินเดือนหนูก็ซื้อที่ดินแล้วปลูกบ้านได้ไหมคะ
เอ่ออันนี้นะครับคือเราจะปลูกบ้านให้กับลูกค้าตามงบประมาณที่ลูกค้าสามารถกู้ได้
ค่ะ
ครับผมก็คือสมมุติลูกค้ากู้ได้เท่าไหร่เนี่ยเราก็ สร้างบ้านพร้อมที่ดินนะครับให้กับลูกค้าตามงบประมาณนั้นเลยครับผม
พี่หนุ่ยคะแล้วอย่างที่บอกว่าทำบ้านสร้างบ้านตามงบประมาณแล้วหนูทำงานเงินเดือนเนี่ยไม่มีเวลามากู้เลยอ่ะดำเนินการให้ด้วยไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะดำเนินการให้สมมุติลูกค้าไม่สะดวกที่จะมายื่นกู้ที่ที่ธนาคารนะครับเราก็จะเอาเอกสารไปให้ลูกค้าเซ็นที่บริษัทได้เลย ครับผม
โหย
ลูกค้าก็ไม่ต้องลางานบ่อยครับผมอ่าฮะ
คือดีมากเลยดำเนินการตั้งแต่ต้นคือมาดูที่ก่อนชอบถูกใจแล้วเดี๋ยวจัดการกู้ให้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
มีการออกแบบเขียนแบบด้วยใช่ไหมคะตั้งเสาเอกเสาโทต้องมีให้ด้วย
ใช่ครับ เอ่ออันนี้ครับเราทำครบวงจรอยู่แล้วนะครับ เรื่องของการสร้างบ้านนะครับ
อืม
ก็คือเราจะตั้งเสาเอกเสาโทให้นะครับ
ค่ะ
ดูฤกษ์ให้ด้วยครับ เหมาะกับการเหมาะกับลูกค้า คนไหนเลือกแบบไหนยังไงนะครับ ก็คือเราจะดูฤกษ์ให้เลยนะครับ แล้วก็แบบบ้านลูกค้าอยากได้แบบสไตล์ไหนนะครับ ก็แจ้งเราได้เลยนะครับ เราจะเขียนแบบให้นะครับ แล้วก็เอาแบบที่ลูกค้าต้องการเลย
ค่ะ
ลูกค้าอยากได้แบบไหนอยู่แล้วสบายใจที่สุดครับผม
ปลูกบ้านตามใจผู้อยู่และถ้าสนใจโทรได้ที่เบอร์อะไรคะ
ครับ ถ้าสนใจนะครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะครับ แปดหนึ่งแปด หกศูนย์เก้าเก้า ครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราพาชมพื้นที่สักนิดหนึ่งนะคะไปค่ะ
ได้ครับได้ครับ
สำหรับที่ดินตรงนี้ถนนกว้างแปดเมตรนะคะเริ่มต้นที่ฝั่งนี้กันก่อนดีกว่าอันนี้กี่ตารางวาคะ
ใช่ครับ ครับผม เอ่อ ตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบ ตารางวานะครับ หน้ากว้าง สิบสาม เมตรนะครับผม
ค่ะ
อ่าฮะ ตรงนี้ก็สามารถสร้างบ้าน สบายๆนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวได้เลย อ่าฮะ
โอ้โหแล้วที่ดินน่ะบอกเลยว่าที่ดินหน้ากว้างปลูกบ้านสวยแต่ถ้าที่ดินหน้าแคบอะโหปลูกบ้านเนี่ยลำบากนี่คือหน้าสวยทุกอันเลยนะเพราะว่าสิบสามลึกสิบห้า
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผม
เนาะทรงไหนก็สวยหมดแล้วที่สำคัญธรรมชาติท่านผู้ชมเนี่ยวิวเขาที่ดีมากๆเลยนะแล้วหนูสอบถามหน่อย
ครับ
ราคาแบบนี้ มีโฉนดให้ไหมคะ
เอ่อ ที่ดินทุกแปลงเป็นโฉนดนะครับ แล้วก็แบ่งล็อกเรียบร้อยแล้ว มีโฉนดแน่นอนครับผม
อ๋อแล้วหนูถามหน่อยอย่างเช่นแบบว่าเรื่องโอนล่ะคะมีค่าใช้จ่ายยังไงบ้างถ้าสมมติเขาต้องการซื้อสด
ครับ ครับ ถ้าซื้อสดนะครับ ปีนี้นะครับ ก็คือเราจะออกค่าโอนทั้งหมดให้เลยครับผม
ก็คือว่าซื้อที่ดินถ้าเป็นเงินสดฟรีโอน
ครับ ฟรีโอนเลยครับผม
ทุกอย่างก็คือจ่ายแค่
อ่าฮะใช่
เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทคือจบเลยแต่ถ้าสำหรับใครงบน้อยไม่มีสตางค์เยอะอยากจะผ่อนอยู่ต่างจังหวัดเนาะมาดูที่ก่อนแล้วก็ผ่อนได้ด้วยเปิดจองผ่อนด้วย
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผม
เนาะแล้วก็ถ้าสนใจจริงๆยังไม่มีเวลาดูโทรมาจองก่อนได้ที่ราคาอยู่ที่
ถูกต้องครับ
สองพันเก้าร้อย บาท
ใช่ครับผม ในการจองครั้ง
เนาะ ในการ
เฉพาะปีนี้นะครับผมอ่าฮะ
เฉพาะปีนี้นะรีบจับรีบจองก่อนเลยหาที่ดินได้ยากมากเพราะระยองเนี่ยหาที่ดินโฉนดได้ยาก
ใช่ครับผม
อ่าแล้วแบบว่าเฮียเขาใจปั้มด้วยคือแยกขนมเรียบร้อยแล้วมาดูที่ดินนสสี่
ใช่ครับ
เนาะใช่ไหมคะ
เอ่อ โฉโฉนดเป็นโฉนดที่ดินนะครับเป็นโฉนดเลย
ค่ะ
ไม่ใช่นสสาม ไม่ใช่เป็นบปทนะครับ เป็นโฉนดเลยครับผม
เป็นโฉนดเนาะคุณแดงเลยท่านผู้ชมนะสามารถซื้อขายได้ตามปกติหรือว่าซื้อไปเป็นเก็งกำไร
ใช่ครับ อ่าฮะ ใช่ครับ ตัวนี้เราสามารถที่ที่จะซื้อเก็งกำไรได้เลย
นะ
เพราะว่าตรงเนี้ยจะเป็นเอ่อโอโซนนะครับช่วงเอ่อใกล้สนามบินอู่ตะเภานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นแหล่งธรรมชาติ สามารถที่จะปลูกบ้านเพื่ออยู่อาศัยได้เลยครับผม อ่าฮะ
อืมโหท่านผู้ชมลองดูดิอนาคตเผื่อแบบเราซื้อไว้เราจะมาปลูกขายหรือทำพูลวิลล่าก็เหมาะสมมากๆใช่ไหมคะตรงนี้
อ๋อถ้าพูลวิลล่านี่เหมาะมากเลยครับ เพราะว่าตรงนี้คือแบบธรรมชาติมากครับผม อ่าฮะ
ค่ะแล้วที่ดินสวยมากเนี่ยหนูมาอยู่เนี่ยท่านผู้ชมถึงอากาศร้อนนะช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วด้วย
ใช่ครับ
อากาศดีๆมาดูที่แล้วอาจจะตกหลุมรักได้เลยนะคะเพราะว่าตรงนู้นทางนู้นเป็นเขาอะไรคะเนี่ย
เอ่อ ตรงนั้นเป็นเขาใบสีครับผม อ่าฮะ ซึ่งตรงเนี้ยก็คือจะอยู่กึ่งกลางระหว่าง เอ่อ เหมือนกับ เดินทางสะดวกนะครับ เรื่องของเอ่อจะไปชุมชนหรือว่าจะไปสนามบิน หรือว่าจะไปเอ่อศูนย์เอ่อเพื่อเพื่อจะรักษานะครับ ก็คือโรงพยาบาลสิริกิติ์ก็สามารถที่จะไปได้เลย
เหมาะนะเหมาะกับการแบบข้าราชการนะครูตำรวจทหารแม่ค้าพ่อค้าหรือว่าพนักงานบริษัท
ใกล้ๆใช่ครับไม่ครับพ่อค้าก็สามารถกู้ได้ครับผม
ได้หมดเลย
ใช่
ตรงนี้นะท่านผู้ชมมีบ้านแล้วเรามาซื้อปลูกแล้วยังไม่มีร้านค้ามาเปิดขายของก็ได้เหมือนกัน
ได้ครับผมใช่ครับใช่
ทำเลดีมากๆเลย นะวันนี้นะน้องเอ๋นะคะกับพี่หนุ่ยก็พามาชมแล้วที่ดินสวยๆแบบนี้นะคะมีทั้งหมดกี่ล็อกคะพี่
ตรงนี้นะครับมีทั้งหมดเก้าล็อกครับผม
เก้าล็อกด้วยกัน
ใช่ครับใช่
ช้าหมดอดนะจ๊ะใช่ไหมคะวันนี้ขอฝากเบอร์อีกสักรอบนึงค่ะ
ใช่ครับผม ครับเบอร์นะครับสนใจเบอร์เบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์หกสองแปดหนึ่งแปดหกศูนย์เก้าเก้าครับ
ค่ะน้องเอ๋พี่หนุ่ยขอตัวลาไปก่อนนะท่านผู้ชมนะมีอะไรก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ